สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสวนครัว อยู่ข้างเรือนเนาะครับเนาะ เป็นผักชีผักหอม ครับมาติล่ะมาติล่ะ มาเร็วๆ ผักชีผักหอม ครับพี่น้องปลูกไว้กินไว้ขายเนาะครับเนาะ ก็สิเป็นกะหล่ำกะหล่ำปลูกบ่หลาย ครับตัวนี้หอมแขกหอม หัวใหญ่เด้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวพามาเบิ่งบักพริกเนาะครับเนาะ พริกกับกะหล่ำ โทรศัพท์ถ่ายกล้องสั่นก็ขออภัยเด้อครับเด้อ นั่นเล่นดินแล้วมา ครับ บรรยากาศเย็นๆเนาะครับอู้เย็นหนาว เทิงเย็นเทิงหนาว ก็สิเป็นกะหล่ำครับนี่ปลูกบ่หลายพี่น้องปลูกพอแต่ได้กิน เพราะบ่ได้ซื้อเขา ข้าวโพดตัวนั้นก็ใส่ข้าวโพด พามาเบิ่งกะหล่ำมามาพี่มา พามาชมกะหล่ำปี ต้นนี้บักเขีย เขียยาวครับพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ไว้กินครับผม มามา อย่าไปใกล้บักพริก พ่อฉีดยาบักพริกไว้มา บักพริกครับบักพริกแดง พริกแดงกำลังสิเป็นหน่วยพี่น้อง ดอกเต็มเลยฉีดยาเมื่อวานเมื่อก่อนครับ มามาอุ้มพ่ออุ้มมา เป็นบักถั่วปี ครับ สวนน้อยๆครับอยู่ข้าง เถียงนา ครับ พริกใกล้จะได้เก็บแล้ว ครับ <coughs> ย่างมาเบิ่งครับชมบรรยากาศ กะเดาผักกะเดากะดอกหล่นหมดแล้วครับนี่ กินบ่ทันครับ กะเดาต้นนี้แซ่บ พามาเบิ่งบรรยากาศ ต้นนี้เป็นกะหล่ำ จ๋า ครับ จ๋า ปลูกปีแรกพี่น้อง <coughs> ขออภัยเด้อครับเด้อ คนถ่ายก็เป็นหวัดครับ เทิงลมเทิงหนาว <coughs> ถั่วปี ถั่วปีครับ มะเขือยาวพี่น้อง ตัวนั้นกะหล่ำครับผม กำลังปลูกใหม่ครับ บรรยากาศ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ถ่ายสั่นถ่ายบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ